อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป เกาะกูดกันนะครับอันนี้ผมก็มาเช็คเอาท์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปทานอาหารข้างบนนะครับแล้วก็ นัดกับสติซอเอไว้นะครับที่ท่าเรือคอรันบีชนะครับที่ตราดนะครับ ก็เดินทางประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอ เพื่อนๆเราที่คอรันบีชแล้วนะครับไปกันครับ นี่นะครับเราก็ขึ้นมาทานข้าวกันก่อนนะครับ เอ อาหารวันนี้กันนะครับก็แบบปกตินะครับข้าวผัดนะครับผัดกะเพราผัดผักไข่ดาวขนมปังกาแฟนะครับก็ตามมาตรฐานของห้องพักทั่วไปนะครับชั้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือชื่ออะไรนะ
อร่อยกิน
ท่าเรือคอรันบีช
คอลันบีชนะครับอ่าไปพบ เศรษฐิและซอเอนะครับนัดกันไว้ที่ประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับกับข้าวเช้านี้ที่นี่ใช้ของดีเนาะ
อืมใช้ของดีเนยดี
รสชาติเป็นไงบ้าง
แยมดีรสชาติอร่อยค่ะ
เออดีนะดีนะก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับทริปนี้กับการพักที่นี่นะครับ เราไปหาเพื่อนดีกว่าครับไปกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็แวะปั๊ม ปตทนะครับ มาซื้อกาแฟเมซอนกินนะครับแล้วก็เข้าห้องน้ำด้วยนะครับก่อนจะอีกประมาณสักสี่สิบห้านาทีจะถึงที่ท่าเรือนะครับ เช้าเช้าผมต้องดื่มกาแฟครับไม่งั้นผมไม่ไหวครับ เอสเปรสโซ่ร้านเพิ่มช็อตของผมนะครับดื่มก่อนนะครับแล้วเดินทางต่อนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือคอรันบีชแล้วนะครับอ่า แล้วเราไปหาเพื่อนเรานะครับเพื่อนเรา มาจากมหาชัยแต่ถึงก่อนเราครึ่งชั่วโมง เรามาจากจันทบุรีนะครับ ไม่ทราบว่าขับรถกันยังไง อ่านี่คือเพื่อนเรานะครับนี่เสียติกับซอเอแล้วก็ลูกๆนะครับมาถึงแล้วนะครับเรารอเวลานะครับเดี๋ยวจะ ขึ้นเรือไปที่เกาะกูดกันนะครับ อ่าไปครับไปลงเรือกันนะครับไปเกาะกูดกันนะครับ ไปแล้วนะครับกำลังเดินทางไปเกาะกูดนะครับ ประมาณหนึ่ง วิ่งกี่ชั่วโมงครับ
มันบอกไม่ได้พี่ มันอยู่ที่คลื่นลม
ชั่วโมงเดียว
มันอยู่ที่คลื่นลม
ขึ้นลมนะ
บอกไม่ได้ครับ
อ่าโอเค อยู่ที่ขึ้นลมนะครับ
กำหนดไม่ได้ว่าจะโมงสองโมง
ชั่วโมงไม่ได้นะโอเคครับ
ครับอยู่ที่คลื่นลมพี่
อ่า
고래 한 마리가 헤엄쳐 오늘따라 왠지 아파 보여. 사랑을 찾아 떠난 넌 상처만 안고 쓰러져 가네. 기억해 사랑하면 아프게 하지 말고 그리고 기억해
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่อ่าวพร้าวบีชนะครับ
왜 가슴 아 픈 지.
พนักงานต้อนรับเราด้วยน้ำนี่น้ำอะไรครับ
น้ำแดง
น้ำแดงแดงโซดาเหรอโอเค
น้ำแดงเดี๋ยวเลขเดี๋ยวงวดเดี๋ยวงวดนี้ให้หวย
โอ้โหดูแมสมาดูแมสในปากแดงเชียวแมสอะนะครับเอ้าเพื่อนแปะไปไหนแล้วโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นครับ ก็มากันหลายคนนะครับแต่ว่ากลุ่มเรามาหกคนนะครับอ่า
อาหารกลางวันพร้อมแล้วนะคะกลางวันค่ะ อ้วนหยิบไป
ขอบคุณครับ
อ่าเราดูตามโต๊ะเหรอหรือว่ายังไง ไปได้ค่ะ หยิบไปได้เจ๊อ่ะไปได้ค่ะ
ไม่ ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยว มาถึงแล้วนะครับเราก็ไป ทานบุฟเฟ่กลางวันก่อนนะครับ ไปดูนะครับว่าบุฟเฟ่เขา มีอะไรบ้างนะครับ หลังจาก หิว ทุกคน เกลี้ยง เรียบหมดนะครับ เรียบหมดเลยนะครับไม่เหลือ สมกันที่นั่งเรือกระแทกมาตั้งนานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันต่อนะครับ
เรือกระแทกหมดเลยค่ะ
และนี่ก็คือห้องพักของเรานะครับอ่าห้องพักเราวันนี้ได้เบอร์ หนึ่งศูนย์สามนะครับอ่าเลขที่ออกหนึ่งศูนย์สาม อ่าชมข้างในนะครับว่าภายในดีแค่ไหนนะครับ เป็นไงบ้างครับห้องพัก สวยไหมครับก็ใช้ได้นะครับระดับหนึ่งของอ่าวพร้าวรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันนะครับโดยที่ทางรีสอร์ทจะเป็นคนพาไปนะครับไปกันครับ ครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปเล่นน้ำตกกันนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่า จะมีน้ำตกหรือเปล่านะครับแต่ตะกี้ถามเขาบอกว่ามีบ้างนิดหน่อยนะครับ
พร้อมเปียก
พร้อมเปียกครับไปครับ
อยากเปียก
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคืนนี้เล่นสงกรานต์ต่อนะครับที่นี่ครับ
I'm going under and this time I
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกชื่ออะไรวะ
คลองเจ้า
ใช่เหรอ
ใช่
น้ำตกคลองเจ้านะครับเรามาถึงแล้วนะครับอ่า อันนี้นี่นี่ใช่ใช่ใช่จริงด้วย นี่นะครับแหล่งเรียนรู้น้ำตกคลองเจ้านะครับอ่าแปมมา
กำลัง
สโมกอยู่นะเอาโอเคเดี๋ยวตามมาเราตามตามมาครับ จากนี้เดินไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับไปดูนะครับว่าข้างในเนี่ย น้ำเยอะไหมเล่นได้ไหมคลายร้อนได้หรือเปล่านะครับไปดูกันครับ
For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug.
I was getting kinda used to being someone you loved. I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe when you sound till I come back around. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Mm-hmm. I was getting kinda used.
แช่น้ำไหม
อ่าได้แค่นั้น เออ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You Say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional.
นี่เราก็เล่นน้ำตกเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับที่พักกันนะครับ ก็โอ้โห ร้อนนะครับ แต่ว่าในน้ำตกช่วยมาค่อยชุ่มชื่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนกันนะครับ แล้ว เย็น
เจอกันมื้อเย็น
มื้อเย็นนะครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย
บาย
อ่าตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะไปกิน อาอาหารมื้อว่างนะครับ
ส้มต
ก่อนจะมื้อหนักเป็นส้มตำนะครับ แต่เราไปดูซิว่าส้มตำที่เกาะอ่าวพร้าวเนี่ยเกาะกูดเนี่ยอร่อยสู้บ้านเราได้ไหมอ่า
ำไปค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้เออมันเป็นวิธีเออพิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะ สับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอ มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี
ไงอร่อยเปล่า พอได้นะพอได้นะอ้าวอ้าว เป็นยังไงบ้างอ้วน ส้มตำอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เออใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้
ที่นี่แม่ครัวสงสัยจะอายุมากทำทำอร่อย
อุ้ย
<laughs> อ่าตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะครับ จะไปเดินรีแลกซ์ ย่อยนะครับเอ่อบริเวณชายหาดนะครับ ไปดูซิว่า บรรยากาศเย็นๆตอนนี้สี่โมงกว่าห้าโมงเนี่ย ร้อนไหมอ่าไปดูกันครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา อ้ายบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโทะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกปลอแขนเป็น forever no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มง มง มง รูปหล่ออย่างพี่ อันนี้ต้องแนมนานๆ สไตล์บ้านๆส ปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าถ้าถืกใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถืกใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูปโลแคนเป็น for ได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทงมง หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโทะลงทง ลงโทะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง ลงโทะลงทง ลงโทะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดง
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลามื้อค่ำนะครับหนึ่งทุ่มตรง
เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทง
เรากำลังจะไปทานอาหารเย็นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอาหารเย็นวันนี้ เอ่อเป็นอย่างไรนะครับ เป็นไงเฮติมื้อนี้อร่อยไหมครับใช้ได้ไหมครับอาหารเขาใช้ได้นะครับโอเคเป็นไงซอเอ๋อิ่มไหม
อิ่มมาก
อิ่มมากนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปนั่งฟังเพลงนะครับเราจองโต๊ะไว้นะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับไปนั่งจิบค็อกเทลนะครับ อ่าชน
ว้าว
นี่
รสชาติเดิม
สรุปนี่เจ๊เอ๋ไหวไหมเนี่ย
ๆไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วโดนไอ้บูกาเลต้าไปแก้วเดียวร่วงเลยแล้วเจ๊นันอ่ะ
อ๋อยังได้อีกนะ
จะอีกนะ นี่ดูเพื่อนผมนี่สบายเลยแม่งแดกน้ำเปล่า
ไม่ถ่ายตัวเองเองนะคะตัวเองนะคะ
ครับ ผมผมสบายชิวๆ
สบายกินไปเท่าไหร่คะ
เออครึ่งแก้วจบ
ที่เหลือใครใครช่วยคะ
คืนนี้ คืนที่เหลือเมียกินไปอ่าคืนนี้ก็ต้องไปพักผ่อนแล้วนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆวันนี้วันที่สิบห้านะครับ เอ่อเดี๋ยววันนี้เราจะไปดำน้ำกันตอนเก้าโมงนะครับแต่ว่าตอนนี้ เราก็จะไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะครับ อ้าวออกมาเลยอ้วน ไปชุดนอนนี่แหละเดี๋ยวค่อยกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปดำน้ำกันต่อครับไปกันครับ อิ่มแล้วนะครับอาหารเช้าก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับก็ เดี๋ยวเราจะ ไปดำน้ำกันนะครับขอเอาเวลาเปลี่ยนผ้าแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ พร้อมมากดำน้ำครั้งนี้นะครับดูอุปกรณ์โอ้โห แต่ละคน นี่นอกจากมีชูชีพแล้วนี่มีห่วงยางด้วยนะครับ <laughs> โดนแล้วอ้อมโดนแล้วหนึ่งดอก อ่ะ นี่ครับคนดำน้ำก็หลายคนนะครับเดี๋ยวเราไป ดำน้ำกันนะครับแต่ว่าทริปนี้เราคงไม่มีภาพใต้น้ำครับเนื่องจากโกโปรมันพังนะครับก็เลยไม่มีนะครับ
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, well, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know.
ครับตอนนี้นะครับเราก็เอ่อมามา
มาถึงจุดดำน้
จุดดำน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันนะครับคลิปนี้ไม่มีรูปแม่น้ำให้ชมนะครับอย่างที่บอกกล้องพังนะครับไปกันครับ
To carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful.
I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no.
นี่ครับสภาพหลังจากที่เราขึ้นจากดำน้ำมานะครับ ก็ล้างอุปกรณ์นะครับ เก็บของนะครับ แล้วก็ ทริปนี้เราก็คงจะจบแค่นี้นะครับ เพราะว่าดำน้ำหมดละ กิจการหมดละก็เหลือแต่ตอนบ่ายนะครับ ที่ว่าเราจะไปเล่นของเล่นกันคงไม่ลงนะครับ เพราะว่ามันคงไม่ดีนะครับ ยังไงก็เราสองคนลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
Met an angel in person, and she looks perfect. Though I don't.